Ban Imat Isai School, Ban Rai District, Uthai Thani Province, is under the affiliation of Uthai Thani Primary Educational Service Area Office two, located in Po Gariang Ethnic Thai Community. The school offered education from kindergarten to junior high school. The school has participated in the school self-development project Batch two and undertaken the six supportive measures designed by the Equitable Education Fund, E E F. Kanchanaburi Rajabhat University has supported the school for such self-development purpose since two thousand twenty.
เป้าหมายการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านอีมาดีไซน์คือต้องการให้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานตามหลักสูตรท้องสถานศึกษา อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น และมีคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีวินัย ซื่อสัตย์จิตอาสา และพอเพียง มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน
To develop the quality of students to achieve the goals, the school adapted the iCare model of learning innovation with the support from Kanchanaburi Rajabhat University and developed that model to be a new learning model that is suitable for the school's own context. It is called the Gariang model.
โรงเรียนเรานะคะได้ได้นำแนวคิดนะคะ iCare Model นะคะมาใช้นะคะในการจัดการเรียนการสอน ก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะ เราก็ได้มาปรับให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนเรานะคะ จึงได้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เป็นรูปแบบ หก ขั้นตอน ซึ่งเรียกว่ากะเหรี่ยงโมเดลนะคะ เอานำมาใช้ในจัดการเรียนการสอนในชั้นป หนึ่ง ถึงชั้นม สาม พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาพัฒนาขึ้นเพื่อให้เป็นรายวิชาเพิ่มเติมในวิชาโคกโคกหนองนา ในรายวิชาโคกหนองนาของเรานะคะ ก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับการพัฒนาในเรื่องของทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ควบคู่ไปกับความรู้ใน แปด กลุ่มสาระในวิชาทั่วไป หรือขั้นตอนการจัดการเรียนการสอนแบบกะเหรี่ยงโมเดลนะคะ เป็นขั้นตอนที่ช่วยในการขับเคลื่อนในการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้สามารถปฏิบัติและก็ลงมือทำเป็นเหมือนๆกันหมดเลยค่ะ
Results of the teachers and whole school system development revealed positive changes in students, teachers, administrators, schools, parents and community. Such changes have brought satisfaction to the students and community, creating a deep bond and a sense of being the owners of the school that needs to be supported and cared for by the local people.
มันรู้สึกว่าน่าเบื่อค่ะ แล้วก็ไม่ปฏิบัติเอง แล้วก็ได้แต่เขียนหนังสือ รู้สึกว่ามันน่าเบื่อแล้วก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรค่ะ ถ้าเรียนนอกห้องมันก็รู้สึกเหมือนได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ได้มองโลกภายนอกอีกค่ะ แล้วก็ได้ทำเอง
จะมีความกระตือรือร้นในการมาโรงเรียนนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเขาก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้ทำมีความรับผิดชอบมากขึ้น จะมีความกระตือรือร้นในการมาโรงเรียนนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเขาก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้ทำ
ที่หนึ่งปีผ่านมานะครับ เด็กๆก็มีความกล้าแสดงออกนะครับ แล้วก็กระตือรือร้นนะครับในเรื่องของการเรียนนะครับ แล้วก็การลุกขึ้นมาอาจจะลุกขึ้นมาแต่เช้านะครับ เพื่อจะมาโรงเรียนมาเรียนรู้นะครับ โดยพ่อแม่ไม่ได้บังคับนะครับ แล้วการมีส่วนร่วมชาวบ้านผู้ปกครอง แล้วก็กับเด็กในเรื่องของการเรียนรู้ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีส่วนร่วมช่วยกันนะครับ แล้วก็มาพัฒนาการเปลี่ยนแปลงทั้งโครงสร้างของโรงเรียนนะครับ เรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการเกษตรพวกนี้นะครับ ก็ก็มากขึ้นครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ให้มาเรียนรู้ด้วย แล้วก็มาให้ความรู้ด้วยนะครับ
Ban Imat Isai School is one of the schools in the highlands that has continually improved the quality of its teachers and the school. It becomes the quality school of the community, by the community, and for the community. The school is truly recognized by the community.